สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับมาพ้อกันครับ ช่องนี้ผีดุกว่านะครับมื้อนี้ เป็นอีกเทปหนึ่งที่เฮานำ ท่านผู้ชมทั้งบ้านนะครับ มาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องเล่าที่ยังหาคำตอบบ่ได้ซึ่งเป็นเรื่องเล่าหลอนๆที่ไปเจอมามื้อนี้เป็นคิวของคุณซินีนาฏนะครับคุณนาฏเป็นหมู่ของแอดมินเองนะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้เจอกันในพ่อเพิ่นเลยเล่าสู่ฟังว่ามันเป็นจังซี่จังซี่ไปเจออันนี้มาเอ้าก็ดีแล้วครับซั่นเอ้ยเดี๋ยวมาแบ่งปันลงช่องดีกว่าซั่น ซึ่งเพิ่นก็ให้ความร่วมมือเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นาฏลองเว้าสู่ฟังว่าเหตุการณ์นี่มันเกิดขึ้นตอนใดจังใดอยู่ไส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณปี 2541 42ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ตอนยังเรียนอยู่เนาะ
ยังเรียนตอนนั้นเรียนปวส.ภาคค่ำอยู่นะคะเฮ็ดงานงานเรียนนำนะคะ ที่นี่ ตอนนั้น ที่เจอนี่คือ เวลาประมาณตี 2อะค่ะ
ครับ
มื้อนั้นรู้สึกว่าสอบเสร็จน่ะนะคะสอบเสร็จก็เลยว่ามีการเอ๊ะนัดหมู่กันว่าเออเราสอบเสร็จกันแล้วเราไป
ครับ
ฉลองกันนิดหน่อยมีบ่ฉลองสอบเสร็จหยังประมาณนี้ค่ะมันก็ล่วงเวลามาประมาณตี
อืม อืม
1ตี 2อะเนาะ
อืม
ขากลับอะค่ะ
อยู่ไสนี่
อยู่ปราจีนบุรีค่ะ
ปราจีนบุรี
อำเภอกบินทร์บุรีค่ะ
อ่าครับ
ที่นี่ตอนขากลับก็ดึกแน่ก็ประมาณนะคะประมาณว่าเวลาก็ประมาณนี่แหละค่ะตี 1ตี 2ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ขากลับก็คือขับรถกลับ
ครับ
ก็เปิดไฟสูง
อืม
มันจะมีทาง
มานำกันคันเดียวแม่นบ่
คันเดียวค่ะ
อ่า
มาคันเดียวค่ะเวลานั้นมันก็รถก็ค่อนข้างก็จะบ่ค่อยมีรถนะคะค่ะมันดึกแล้วเป็นเวลาแบบดึกแล้ว
ครับ มันดึกแล้ว อืม
ก็เลยแบบ เออ วิ่งรถขับรถมาเนี่ยคือเปิดไฟสูงมาเพราะมันมีรถอยู่แล้วมันก็สิมืดๆเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
มันจะมีแบบ มีสะพานข้ามสะพานเนาะ
อืม
ช่วงตรงนั้นมันจะเป็น ก่อนถึงโรงพยาบาลกบินจากกบินบุรี
ข้ามแม่น้ำบางปะกงบ่
ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่น้ำอหย่างนั้นนะคะแม่น้ำยังบ่แน่ใจนะคะ
อืมๆครับ อืม
ข้ามจากกบินบุรีเนาะเป็นข้ามสะพานที่มีเป็นสะพานที่หนึ่งสะพานที่สองก่อนจะถึงโรงพยาบาลกบินนะคะ
กบิน อ่า
จากที่เจ้าของเห็น จะเห็นเป็นคนแก่นะคะ
หือคนแก่
คนแก่ผู้เฒ่า
นั่งอยู่ไส
นั่งอยู่ตรงนั้น หัวสะพานนะคะ
นั่งท่าใดจั่งใด
นั่ง ใส่ผ้าถุงคนแก่ใส่ผ้าถุงแล้วก็เหมือนนั่งแบบดาวสะพานแล้วก็นั่งแบบ
ผ้าถุง เลาหันหน้าไปทางน้ำ
ทั้งถนน
ทางถนน
ทั้งถนนแบบเหมือนแบบ
เออ
จังซี่
เออ
แต่นั่นที่เห็นน่ะคือในความรู้สึกว่า เอ๊ะ อันผู้เฒ่าทั้งใด เราเป็นหยังเรานอนบ่หลับบ่เราตื่น
เออ คือมานั่งผู้เดียว
เราตื่นแล้วเรานอนบ่หลับบ่นะเป็นความรู้สึกว่าผู้เฒ่า
อา อา อา
มานั่ง อิหยังอยู่นี่นะประมาณนั้นในความแต่คือในความคือเปิดไฟสูงอะไรเงี้ยเปิดไฟสูงแล้วเอ๊ะ
อืม เห็นแวบๆเห็นจะๆเลย
ไม่แวบอะค่ะเห็นจะๆเลย
โอ้โฮ
แต่ในความรู้สึกตอนนั้นว่า ผู้เฒ่ามานั่งหยังเรานอนบ่หลับบอกที่มานั่งอยู่หัวสะพานสงสัย
อืมๆสงสัย ครับ
ก็บ่ได้คิดหยังค่ะก็คิดว่าเป็นผู้เฒ่าทำอิหยังนี่แหละค่ะ
อืม อืมๆๆ
ในความนั้นก็คือผ่านไป เสร็จแล้วใน 3-4 เดือนนี่ประมาณนี้
อ๋อหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป
ค่ะเห็นก็ผ่านไปก็ได้ไปเฮ็ดงาน
อ่า ครับ
อยู่อันโชว์รูมหนึ่ง
คือตอนเห็นนั่นบ่ได้คิดหยังคิดแค่ว่าผู้เฒ่า
บ่ได้คิดหยังคิดว่าเป็นผู้เฒ่าค่ะ
นอนบ่หลับมานั่งผู้เดียวแต่สงสัยอยู่ว่าเป็นหยังคือมานั่งผู้เดียวอ๋อ
มานั่งผู้เดียว สงสัยอยู่ว่าเป็นหยังคือได้มานั่งผู้เดียว
ก็เก็บความสงสัยไว้บ่ได้ถามหมู่หรือเว้าสู่ฟังหมู่
บ่ได้ถามบ่ได้เว้าให้ไผสู่ฟังหรือหยังจั่งซั้นนะค่ะ
อาๆ ครับจนมาเฮ็ดงาน
จนมาเฮ็ดงานแล้วมาเจออันพี่ๆในไอ้ออฟฟิศนู่นนี่นั่นแล้วก็
อืม ออฟฟิศ อา
จุดชนวนคือประมาณว่าเราเว้าถึง เรื่องประมาณจังซี่นะว่าเอ๊ะ
อืม
อันตรงโรงพยาบาลเราก็เอ๊ะแล้วก็เขาได้ยินเอ๊ะแบบเนี่ยแวบนึงขึ้นมาก็เลยเข้าไปถามว่าเอ้า
เออ
พี่อันคือหยังจังซั่นสิ
อาๆ
เขาก็เว้ามาประมาณจังซี่
ครับ
ไอ้เราก็เฮ้ย
เจอคือกัน
เอ๊ะเขาเจอคือกันแม่นเหรอ
เว้าทำนองแบบเดียวกันนี่บ่หมู่อ๋อ
ในความรู้สึก แม่น ทำนองเดียวกันแต่ในความรู้สึกว่าพี่ตั๋วหรือเปล่า พี่ตั๋วให้นาดย้านหรือเปล่าในความรู้สึกก็ยังคาใจอยู่ว่า
<chuckles> เออๆๆ เออๆ
มันแม่นเหรอจังซี่นะ
อืม
แล้วก็มีพี่ที่ทำงานเขาก็ยืนยันอยู่สองคนที่สองก็ยืนยัน
อืมแบบเดียวกันเป๊ะอา
นาด ประมาณนี้ว่าเขาเจอกันบ่อยพ้อกันบ่อย
เว้าถึงยายแก่คนนี้
บอกประมาณจังซี่
เออ
เขาเป็นคนแก่หยังประมาณจังซี่แล้วก็นั่นเนี่ย ยืนยันอยู่สองคนคนที่สามมายืนยันอีกเอาแล้วพี่คนนี้เราสิบ่ค่อยอันสิแล้วว่า
เออ
อันแต่เราก็บอกว่าเราได้ยินมาประมาณจังซี่
อืม
แล้วทางนี้ก็ตกใจตายแล้วเราเจอดีแล้วเหรอเนี่ย
เหรอ
ประมาณว่าห่วยตายแล้วเก็บงำมาประมาณเนี่ยก็ยังแต่ในความรู้สึก
3 เดือน 2เดือน3เดือน
ประมาณเนี่ยประมาณ
อืม
3-4 เดือนประมาณเนี่ยนะ
อืม
หลังจากนั้นเฮ้ย แม่นเหรอฉันเจอเหรอจังซี่นะมันความรู้สึกว่าแม่นเหรอแต่ในความแบบกังขาว่า
อืม
มันใช่เหรอมันแม่นบ่สินะ
เออสงสัยอยู่
สงสัยแต่ทุกมื้อนี่ก็ยังมีความสงสัยว่ามันแม่นหรือเปล่า
อ้าวแล้วคนที่หมู่ที่ทำงานที่เคยเจอนำกันน่ะเขาได้เล่ารายละเอียดว่าเขาเจอ
เขาไม่ได้ว่าเขาเจอเขาบ่ได้ว่าเขาเจอนะ
แต่เขาเป็นเว้ามาซามาต่อมาว่า
เว้ามาซากันมาว่านี่คนนี้ก็เจอนะ
คนเจอแบบนี้แบบนี้ลักษณะเดียวกันนี่
คนแถวบ้านเนี่ย
อืม
ส่วนมากเขาก็บอกว่ามีพี่อันนั้นเราก็ว่าแฟนเราเฮ็ดอยู่โรงพยาบาล
อือๆๆ
ออกเวรมาหยังประมาณจังซั่น
อืมก็เจอ
ก็เจอ
เออ
ก็เจอประมาณจังซั่นจังซี่แล้วก็คนอยู่แถวนั้นถ้ากลับดึกจังซี่ก็เจออยู่เรื่อยนะ
เหรอ
ในความรู้สึกตอนนั้นก็คิดว่าเอ๊ะอันพวกพี่ๆเราตั๋วเฮาบ่
เออ
เห็นเฮาเป็นอย่างนี้ตั๋วเฮาบ่จังซี่นะแต่ก็มีคนมาเว้าต่อๆมาก็เอ้า
เออ แม่นแล้ว
ก็สิแม่นล่ะตัวนั่นนะในความรู้สึกแม่นเหรอจังซี่นะ
แล้วข้อสรุปล่ะว่ายายแก่คนนั้นเป็นไผเป็นหยัง
บ่ได้ถามต่อ
มีคนตอบบ่มีบ่
บ่ได้ถามต่อคือในความรู้สึกคือแบบพอเว้าถึงอันนั้นก็ขนคิงลุกอะนะเอ้าก็บ่กล้าถามต่อสินะขนคิงลุกพอเว้าถึงเอ้าคนยืนยันคนเว้าต่อมาจังซั่นจังซี่
เหรอ <chuckles> ครับ
2-3 คนน่ะ ก็ขนคิงลุกแล้วนะก็เลยบ่กืล้าถามต่อในความรู้สึกว่าห่วย
อ ม อืม
ขนคิงลุก แต่ถามว่า ทุกมื้อนี่ยืนยันได้บ่ว่าแม่นบ่แม่น ในอันส่วนตัวของนาฏก็ว่ายังคาใจอยู่
ยังคาใจยังสงสัยอยู่
ยังสงสัยยังคาใจอยู่
แล้วหลังจากนั้นน่ะ หลังจากนั้นได้กลับไปหม้องสถานที่เก่าอีกบ่ได้คือด้วยความสงสัย
ผ่านผ่าน
ขับรถผ่าน
คือผ่าน ขับรถผ่านแต่ก็บ่เคยเจอ
อาๆ บ่เจออีก
เพราะว่าบ่เคยเจอก็คือประมาณแบบมันก็มันเวลา
อืมๆ
1หรือตี 2ก็อาจจะดึกแน่มืดแล้วแต่บ่ถึงเวลาตี
อืม
1ตี 2ก็คือมีความหวาดระแวงก็เลย บ่ให้มันถึงเวลานั้นหรือเปล่าบ่รู้
แต่ไอ้คนที่เจอที่เว้าสู่ฟังแบบเดียวกันน่ะเขาเจอเวลาเดียวกันบ่
ประมาณหลังเที่ยงคืนน่ะ
ประมาณ หลังเที่ยงคืนอื
หลังเที่ยงคืนน่ะเขาก็ว่าหลังเที่ยงคืน
ม ครับ ซึ่งก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ว่ายังพิสูจน์บ่ได้ว่า
แม่น
ยายแก่คนนั้นเป็นคนหรือเป็นไม่ใช่คน
เออแม่นๆๆประมาณนั้น
เออ อ๋อ ต้องการกลับไปหาคำตอบอีกบ่
อันบ่ค่ะ
<laughs> อะ
<laughs> อันบ่ค่ะ
เออเนี่ยครับ
ก็มีความรู้สึกว่ายังขนลุกอยู่นะกับบ่ค่ะ
อืม อ
บ่อยากืว่าไปค้นหาคำตอบบ่ค่ะบ่
ม เออนั่นนี่คือเหตุการณ์ที่ไปเจอมาล่ะโดย
แม่นๆ จะถามว่า
เอิ้นว่าเป็นประสบการณ์
แม่น
ที่หาคำตอบบ่ได้
แม่น
ว่าคนหรือผีที่เจอ
แม่นแต่พอเว้าถึงก็ขนคิงลุก
แต่มีคนพูดหลายปาก
อืม แม่นพูดกันต่อๆมาแม่นแม่นใช่ๆก็เลยแบบเห็นเขาสงสัยทุกมื้อก็ถามว่าสงสัยบ่ก็ยังสงสัยอยู่
อา มันก็เลยเฮ็ดให้เราคิดให้เราสงสัย อ๋อ อืม อืมแล้วหมู่ที่ไปนำกันน่ะเห็นคือกันอยู่บ่
แต่ ไม่ตอนนั้นส่งเพื่อนส่งหมู่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อๆๆส่งหมู่กลับแล้วเจ้าของเจอผู้เดียว
เออส่งหมู่แล้ว แม่นไป เจ้าของเจอผู้เดียว
อ๋อ
ส่งหมู่เรียบร้อยแล้วแต่เจ้าของเจอผู้เดียวอืม
อืมกลัวไหมตอนนั้น
ตอนที่เจอไม่
ไม่ได้รู้สึกไม่ได้
บ่ ได้รู้สึกหยังบ่ได้รู้สึกว่า
แค่คิดว่าคนแก่มานั่ง
แค่รู้สึกว่าเอ้าผู้เฒ่ามานั่งเฮ็ดหยังเลานอนบ่หลับบ่
ดูลักษณะภายนอกนี่เป็นแบบน่ากลัวบ่
บ่ไม่
หรือเป็นคนธรรมดา
เป็นเหมือนคนธรรมดา
เห็นหน้าบ่
แวบแวบหน้า เออแวบหน้า
แวบๆแล้วขับเร็วไหม
ประมาณหนึ่งอะ
อืม
ประมาณหนึ่งถามว่าเร็วก็บ่ถึงกับอันนี้แต่ว่าก็คือ
คือครับสามารถมองรูปพรรณสัณฐาน
มองเห็นแม่นเพราะว่าเปิดไฟสูงใส่นะเปิดไฟสูงเพราะว่ามืดเออ
อา อาๆๆวับหนึ่ง อืม
ก็แบบ คือเห็นแล้วไงว่าเห็นแล้วว่าเอ๊ะ มีเป็นคนแล้วก็เอ้ามานั่งอิหยังจะเบิ่งเวลาเออประมาณ
อืม คือเห็นตอนนั้นก็คือ
ตี 1 ตี 2
บ่เชื่อบ่คิด
บ่บ่ค่ะบ่คิด
บ่เชื่อแล้วก็บ่คิดแต่มาคิดหลังจากที่หมู่ที่ทำงานได้เว้าถึงขึ้นมา
เออเว้าถึง ก็เลยแบบหือ
อ้าว
อ้าว
เจอแล้ว
เจอเหรอจั่งซี้นะในความสงสัยก็ยังว่าอ้าวเจอเหรอ
<laughs> อ๋ออาๆครับ
แต่ตอนนั้นก็ยังคุยกันยังอ้าวอันพวกพี่เพิ่นตั๋วบ่จั่งซี้นะแต่ก็มีคนมาเว้าต่อ 2-3คนเอาแล้วก็เลยว่า
ครับ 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 แต่ให้กลับไปพิสูจน์อีกก็บ่อยากกลับไป <laughs> อะถึงเราสิเป็นคนหรือว่าเป็นอิหยังก็ตามแต่นะครับก็ถ้าเราคิดว่าเราบ่เป็นคน
บ่ค่ะบ่ ค่ะ ไปพิสูจน์นำ
เราก็แผ่เมตตาให้เลา
อืม
ว่าเราเจอแล้วเราอาจสิมาขอส่วนบุญก็ได้ประมาณนั้นเนาะ
อัน แม่นๆค่ะ
ครับนี่ก็คือเรื่องราวของคุณนาฏนะครับที่มีนาฏเพื่อนกันมาเล่าสู่กันฟังนะครับในช่องนี้ผีดุกว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
ค่ะ
หลอนๆอีกเรื่องหนึ่งถ้าอยากมาแบ่งปันประสบการณ์แบบนี้หรือมีเรื่องที่จะอยากเล่า บ่สามารถมาได้ก็ส่งเรื่องของท่านเข้ามาผ่านเพจนะครับที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับฝากกดติดตาม
กดไลก์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์นะครับช่องนี้ผีดุกว่านะครับกดกระดิ่งนำเพื่อที่บ่พลาดคลิปดีๆจากทางทีมงานนะครับช่องนี้ผีดุกว่ามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ